สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ปล่อยโฮร่ำไห้เหมือนใจจะขาดเผยวินาทีศรรามไล่ออกจากบ้านแถมแจ้งตำรวจจับไม่ไว้หน้าอดีตเมียล่าสุดติ๊กได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยอาการน้ำตานองหน้าร้องไห้สลับปล่อยโฮตลอดเวลาโดยเผยว่าถึงกับพูดกับตัวเองว่ามึงนี่เจ๋งนะผ่านเจ็ดวันแรกมาได้พร้อมร้องไห้ความรู้สึกเหมือนนั่งนับวันแต่ละคืนผ่านไปยากมากไม่สามารถดูรูปลูกในไอจีได้เลยพยายามขอพี่หนุ่มเจอวิจิได้ไหมทำไมเจอไม่ได้รู้ว่าพี่หนุ่มคิดยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็เลยรอเดี๋ยวบอกว่าได้เดี๋ยวไม่ได้รอจนถึงวันศุกร์แต่ก็เปลี่ยนไปอีกแล้วเฝ้ารอทุกวันทุกคืนจนตัดสินใจกลับไปที่บ้านเพราะรู้ว่าหนุ่มไม่อยู่บ้านมั่นใจว่าจะเจอลูกได้แต่ก็ไม่ได้เจอติ๊กกดกริ่งตามมารยาทแล้วไม่มีคนเปิดก็กดรัวๆกดด้วยความร้อนรนแค่ลูกอยู่ตรงนี้ขอเจอก่อนพี่หนุ่มจะกลับบ้านได้ไหมเข้าไปเคาะประตูซึ่งข้างล่างไม่มีใครอยู่ไปเคาะดังๆแล้วตะโกนว่าให้เจอลูกหน่อยอยากเจอลูกมากทุบประตูแล้วตะโกนไปเหมือนคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แต่ไม่ถึงสติแตกมากว่าหนูขอเจอลูกหน่อยไม่ได้เหรอแต่ไม่มีคนตอบมาสักคนสุดท้ายตำรวจมาหนูเลยถามว่าใครโทรเรียกมาเขาบอกว่าเจ้าของบ้านหนูบอกว่าหนูเป็นแม่คนไม่ทำร้ายลูกอยู่แล้วหนูรอมาหลายวันแล้วตำรวจเลยบอกว่าเข้าใจแต่ต้องทำตามหน้าที่จริงๆเวลานี้เป็นเวลายามวิกาลมากลางวันสิจะได้ไม่ผิดกฎหมายหนูก็ไปกลางวันหนูรู้ว่าพี่หนุ่มถ่ายละครหนูก็เลยไปเห็นรถพี่หนุ่มก็คิดว่าพี่หนุ่มไปกับรถตู้กองถ่ายก็กดกริ่งตามธรรมดาแต่มีการโทรหาพี่เลี้ยงวีจิเขาก็เปิดวิดีโอคอลว่าน้องหลับอยู่เขาคงได้รับคำสั่งมาหนูบังคับให้เขายังไงต้องเอาลูกมาให้หนูเจอหน้าหนูไม่ไหวแล้วจริงๆพี่เขาตัดสินใจอุ้มลูกมาให้หนูยืนอยู่หน้าประตูรั้ววีจิมาแป๊บเดียวไม่ถึงสองนาทีเขาก็ยิ้มแต่จับลูกไม่ได้ร้องไห้โฮพยายามผลักก่อนแต่มันถูกล็อกจากข้างในพี่หนุ่มลงมาบอกว่าให้ไปไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจับหนูก็ขอร้องนั่งคุกเข่าลูกอยู่ตรงนี้ขอกอดขออุ้มหน่อยก็ได้สุดท้ายหนูก็ออกไปหนูไม่ได้ไปเพราะกลัวตำรวจหนูไปเพราะพี่หนุ่มกำลังจะต่อว่ายามหน้าหมู่บ้านจะเอาเรื่องเขาหนูเลยถอยหลังว่าถ้าวันนี้ต้องผิดอะไรยอมรับได้หมดอยู่แล้วนิสัยจริงกล้ารับกล้าทำกล้าเสี่ยงถ้าหนูออกมาหนูอาจจะพูดความจริงไม่เคลียร์ไม่ชัดเพราะใจหนูมันยังไม่ได้ไม่พร้อมด้วยคำถามคำตอบทำให้หนูอธิบายไม่ได้ชัดเจนเผยตั้งใจพูดความจริงให้เป็นขวัญหนุ่มแต่อีกฝ่ายไม่ฟังแล้วยอมรับว่าโกหกพูดความจริงไม่หมดรั่นในชีวิตนี้ไม่มีใครดีเท่าเขาแล้วท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ